สวัสดีครับ ผมชื่อ MM และวันนี้ MM จะมาสอนการเล่น chess นะครับ เล่นอันนี้ EP 1 นะครับ วันนี้ MM จะมาสอนง่ายๆเลยนะครับ การเดินหมาก และรู้จักหมากรุก หมากของใน chess นะครับ กับกระดานใน chess ให้รู้จักกระดานใน chess นะครับ เรามาเริ่มก่อนที่หมากนะครับ หมากเนี่ยครับ อย่างตัวที่หนึ่งนะครับ king ครับ king เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับสำคัญที่สุดในหมากหมดเลยใน chess นะครับ king เนี่ยครับ จะเป็นตัวที่เราต้องทำให้เป็น safe มากที่สุดนะครับ ใน chess game เลยนะครับ chess game หมดเลยนะครับ ถ้า king เราโดนลุม โดน checkmate แปลว่า king เราตายครับ ก็แปลว่าเราแพ้เลยนะครับ ถึงแม้เรามีหมากแค่ไหนนะครับ เราก็แพ้ครับ ตัวถัดไปนะครับ queen ครับ queen เป็นตัวที่แข็งแรงมากเลยนะครับ แต่ถ้า king ตายนะครับ queen ก็ตายไปด้วย แปลว่าเราก็แพ้อยู่ดีนะครับ queen เนี่ยครับ มี queen เนี่ย queen แต้มเยอะมากเลยนะครับ แต้มประมาณ 9 แต้มเลยนะครับ king อีกอย่างหนึ่งครับ king เนี่ยครับ ไม่นับแต้มครับ เพราะว่ามันดี มันเก่ง มันดีที่สุดในหมากแล้วครับ Rook ครับ Rook อะครับ มีค่า 5 แต้มนะครับ Rook หรือปราสาทครับ หรือเรือครับ เดิน เดินก็มีแต้มเยอะพอก็ต้อง safe อะครับ ถ้าโดน attack หรือยังไงก็ต้องเดินหนีนะครับ เพราะว่ามันก็มีค่า 5 แต้มก็เยอะอยู่นะครับ Bishop ครับ Bishop Bishop เป็นตัวเดินที่บางคนก็เรียก sniper นะครับ อย่างเอ็มเรียก sniper ครับ แต่วันนี้เอ็มจะมาเรียก Bishop นะครับ Bishop อะครับ มีค่า 3 แต้มครึ่งนะครับ พอๆกับ knight เลยนะครับ ที่เอ็มจะอธิบายตอนหลังก่อนนี้นะครับ Bishop เนี่ยครับ ก็เก่งอยู่นะครับ มันจะเป็นแนวดูไกลแนวยิงไกลนะครับ คราวนี้เป็น knight ครับ Knight มีค่า 3 แต้มครับ Knight เดินแปลกๆนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูตอนจะเสร็จนะครับ Knight ดีเพราะว่ามัน Knight ไม่ค่อยดีถ้ามันกว้างๆแบบ position มันกว้างๆ pawn เนี่ยครับ ที่เอ็มจะเล่าให้ฟังนะครับ มันเปิดอะครับ Knight เนี่ยครับ กระโดดได้นะครับ มี piece อะไรขวางอยู่ก็กระโดดได้ กระโดด piece ได้นะครับ คราวนี้อันสุดท้ายครับ เป็น pawn ครับ pawn เนี่ยครับ จริงๆแล้วคนก็ชอบบอกว่า pawn เนี่ยครับ อีกอย่างหนึ่ง pawn แต้มเนี่ยครับ แต้มเป็นแค่1แต้มเองนะครับ pawn เนี่ยครับ เดินได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูครับ แต่ pawn มี special ability แปลว่าพิเศษนะครับ การเดินพิเศษก็คือถ้าเดินไปที่สุดขอบกระดานแล้วเนี่ยครับ pawn เนี่ยครับ จะโปรโมทหรือเปลี่ยนร่างเป็น Knight Bishop Rook Queen ครับ ได้ 4 ตัวเลยนะครับ แต่ promote เป็น King ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะต้อง checkmate ฝ่ายตรงข้ามอาจจะต้อง checkmate 2 ตัว 2 ตัวนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยแฟร์นะครับ ลืมบอกเลยครับ chess เนี่ยครับ เป็นมี2ด้านครับ ด้านดำกับด้านขาวครับ chess ด้านดำกับด้านขาวมี army มีกองทัพจำนวนเท่ากันนะครับ เท่ากันครับ คราวนี้ MM จะมาบอกการเดินของตัวหมากพวกนี้นะครับ เริ่มเลยครับ pawn ครับ pawn ครับ pawn เนี่ยเดี๋ยวเอาอันนี้ออกครับ pawn เนี่ยครับ จะเดินได้แบบนี้ครับ pawn เนี่ยเริ่มต้นนะครับ จะเดินได้1 step หรือ2 step ก็ได้นะครับ ปกติเขานิยมเดิน2 step กันครับ คือ pawn เนี่ยมันเดินได้ มันเดินแบบนี้ครับ เดิน1 1 1 แต่ถ้าพ้น2ไปแล้วห้ามเดิน2อีกนะครับ ต้องเดิน1แล้วก็1แล้วก็1อีกนะครับ สมมุติมันมีสิ่งขวางอยู่ตรงนี้นะครับ สมมุตินะครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่า สมมุติมันมีแบบม้าอยู่ตรงนี้หรืออะไรก็ได้ที่มันขวางอยู่นะครับยกเว้น king นะครับ มันเดินไปใช่ไหม มันสมมุติ opponent ผู้ตรงข้ามไม่ทำอะไรกับตัวนี้นะครับ pawn เนี่ยกินเฉียงครับ กินเฉียงในตาเดียวนะครับ กินเฉียงไปเลยนะครับยกเว้น king นะครับ มันเรียกว่าเช็คนะครับ มันจะทำให้บังคับให้ king move ครับ โอเคครับ Pawn เนี่ยครับ ซึ่งที่เอ็มบอกแล้วนะครับ เดินไปถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ ไปถึงตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามเลยครับ โปรโมทแปลว่าเปลี่ยนร่างแปลเป็นอันนี้ อันนี้ นี่ นี่ด้วยได้ครับ Bishop Knight Rook แล้วก็ Queen ครับ โปรโมทได้เป็น 4 ตัวได้เลยนะครับ จริงๆ คนนิยมโปรโมทเป็น Queen เพราะว่า Queen เป็นตัวที่เก่งที่สุดแล้วนะครับ ต่อครับ Knight ครับ Knight เนี่ยครับ Knight เดินได้แบบนี้ครับ เป็น L คิดว่าเป็น L ครับ Knight เดินเป็น L แบบนี้นะครับ 1 2 3 นะครับ 1 2 3 แบบนี้ก็ได้นะครับ 1 2 3 เป็น L แบบนี้ได้นะครับ และสมมุติมี King กับ Knight ตรงนี้นะครับ Knight เนี่ยครับ เดินข้ามได้นะครับ มีสิ่งกีดขวางอยู่ใช่ไหมครับ เดินข้ามไปเลยครับ เดินได้ครับ Knight ก็กินเหมือนกับเดินนี่แหละครับ เดินกินแบบนี้เลยนะครับ กินแบบนี้นะครับ คราวนี้เป็นบิชอปนะครับ บิชอปเนี่ยครับ เดินแบบนี้ครับ บิชอปเนี่ยครับ จะเดินไกลแบบนี้ครับ เดินไกล แบบนี้ครับ บิชอปเดินไกลและกินไกลได้นะครับ สมมุติเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ บิชอปเนี่ยครับ กินได้เลยนะครับ กินเลยครับ กินไกลๆแบบนี้ก็กินได้ครับ คราวนี้เป็น Rook ครับ Rook ครับ จะเดินเป็นตรงนะครับ ตรงแบบนี้ครับ และแบบนี้นะครับ Rook อะครับ ก็กินตรงเหมือนกันนะครับ กินตรงนะครับ Rook ก็กินตรงนะครับ สามารถกินตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้และตัวนี้ครับ สามารถกินแบบตรงครับ แบบนี้นะครับ Rook ครับ คราวนี้เป็น Queen ครับ Queen เดินได้ไกลอยู่นะครับ คือ Queen เนี่ยเป็นผสมบิชอปใช่ไหมครับ เดินเฉียงนะครับ และเดินตรงได้นะครับ เป็นแบบดาวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกินได้แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ก็กินได้นะครับ กินตัวนี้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 นะครับ กินได้ครับ สุดท้ายนะครับ King ครับ simple มากเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่ง Queen นะครับ กินเหมือนกินก็ได้เหมือนกินเหมือนกันที่เดินนะครับ King เนี่ยครับ เดินแบบนี้ครับหนึ่งตาเดินได้แค่หนึ่งตานะครับ แต่เดินไปตรงไหนก็ได้ตรงนี้ เดินไปตรงไหนก็ได้นะครับ ไปตรงไหนก็ได้เลยนะครับ และกินก็เหมือนกันครับ King ก็กินแบบนี้ King ก็กินที่เดินครับ คราวนี้เรามาดูกระดานนะครับ กระดานมีจริงๆมีชื่อนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีเลขแบบนี้นะครับ A B C D E F G H นะครับ และข้างล่างก็มีนะครับ 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ เอ็มจะให้ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นแบบนี้ ตัวนี้คือ H ใช่ไหมครับ สมมุติเราอยากดูอันนี้ เราอยากดู square นี้แปลว่าเราอยากรู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ เราก็ดูตรงนี้มันเขียนว่า H ใช่ไหมครับ เราก็ดูตรงนี้มันเขียนว่า 6 ใช่ไหมครับ ก็แปลว่า square นั้นคือ H6 ครับ เอาใหม่นะครับ คราวนี้เรามาดู square นี้หน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นลายของอะไรครับ ตรงนี้เป็นลายของ F นะครับ ดูตรงนี้นะครับ F และตรงนี้เป็นลายของอะไรครับ แล้วก็นับเลยนะครับ 8 7 6 F6 นะครับ ตรงนี้ก็แปลว่าตรงนี้ก็คือ F6 นะครับ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับการเดินหมากกับการกระดานนะครับ งั้นเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่อจะเรียนรู้การ EP 2 เรียนรู้การ set up กระดานพวก set up หมากพวกนี้นะครับ กับวิธีทำ improve ว่าต้องทำอะไรสำคัญถึงจะเล่น chess ให้เก่งได้นะครับ วันนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย